กำลังจะเชิดหัวขึ้น อันนี้เราเรียกว่าต้นเทรนส่วนใหญ่อยู่โซนล่าง ขึ้นไประดับหนึ่งราคาขึ้นมาประมาณ 30-50% ก็จะอยู่โซนกลางแล้วราคาเข้าใจยังราคาขึ้นมาเกือบเท่าตัวจาก 3 บาทขึ้นมาเป็น 6 บาทไอ้อย่างนี้เราเรียกว่าขึ้นมาโซนบนเกือบ 100% แล้วจริงไหมแล้วถามว่าขึ้นมาเกือบ 100% ในเวลา 2-3 เดือนพี่มันจะไปต่อมันก็ยากกำไรก็น้อยแต่โอกาสเสี่ยงลงมาเป็นไงบ้างสูงมากเข้าใจยังดังนั้นสิ่งที่จะต้องคิดคืออะไรรู้ไหมโชคสอนวิธีที่ทำให้พี่เป็นต่อที่สุดแต่ถ้าพี่ไม่รักษากฎข้อที่โชคสอนให้นั่นเรื่องของพี่เพราะโชคสอนในสิ่งที่ดีแล้ววิเคราะห์และหาเหตุผลมารองรับและวิธีการจริงมาให้โดยไม่มีความลับหรือปิดบังอะไรให้แล้วแต่พี่ยังกระเตงในเรื่องอัตราที่พี่คิดว่าพี่เล่นได้ถ้าอย่างนั้นก็สาธุแม่งไอ้กูสาสอนในสิ่งที่ดีที่สุดให้สรุปได้ดีที่สุดให้ก็ยังกระเตงถามอะไรมาก็ไม่รู้สารพัดยอดดอยกันทั้งนั้นแล้วเคยกลับไปดูคอร์สแรกของโชคนะแต่ละตอนให้จบนะพี่จะรู้เลยว่าพี่ติดดอยเพราะอะไรติดดอยเพราะซื้อราคาโซนบนมันไปต่อไม่ได้แล้วคือไปรับของแล้วเขาก็ทุบร่วงแม่งยังไม่เข็ดซาดิสหรือไงเราอะเข้าใจไหมดังนั้นกำลังจะบอกเลยว่าเราต้องเรียนรู้วิธีที่เขาเล่นแล้วชนะเสี่ยงน้อยกำไรมากลงทุนน้อย มันมีวิธีเดียวที่จะเล่นให้เขาได้แล้วมันก็มีรอยเท้าให้แกะถ้าตราบใดสื่ออิเล็กทรอนิกส์มันมี stat ของมันบันทึกไว้อยู่เราก็ตามแกะสื่ออิเล็กทรอนิกส์ได้ไม่มีรอยเท้าใดที่เจ้าวางไว้แล้วเรามองไม่เห็นหรอกเรามองเห็น แต่ที่มองไม่เห็นนะเพราะไม่เสือกคิดจะมองกันเองเท่านั้นสิ่งที่โชคพยายามสอนพี่ให้ชัดเจนที่สุดเลยคืออะไรรู้ไหมพี่ดูนะครับ พี่เห็นไหมเนี่ยเวลาเจ้าเขาเก็บเนี่ยเขาจะเก็บ3เดือนหรือ6เดือนเป็นไงบ้าง เขาจะเก็บที่ต้นทุนถูกมากอันเนี้ย20สตางค์เอาง่ายๆเลย VI เข้ามาที่ประมาณ 40-50 สตางค์ก็ราคาขึ้นมาเท่าตัวแล้ว นักวิเคราะห์อะไรต่างก็มาช่วยไล่ราคาบอกให้เมาไล่ราคาก็ประมาณบาท60แล้วเวลาเมาไปไล่ราคาก็2บาทกว่าลองคิดดู20สตางค์ที่เจ้าเก็บมาขายที่2บาทเป็นเท่าไหร่ กำไร10เท่าเข้าใจยังลงทุนก็น้อยนิดนึกออกไหมครับความเสี่ยงก็น้อยนิดเพราะมันไม่ต่ำไปกว่านี้แล้ว แต่เวลากำไรมันเป็นไงบ้างโอ้โหทวีคูณแต่เมาแม่งเสือกมารับเอาช่วงนี้เป็นไงบ้างช่วงที่2บาทกว่าขึ้นไป2บาท20 2บาท40อุ้ยพอใจกับเศษเงินที่เขาโปรยทิ้งหลอกล่อแต่หารู้ไหมไอ้จุดที่มึงเข้าซื้อตั้งแต่2บาท10 2บาท20นั่นแหละเขาฟันกำไรมึง10เท่าไปแล้วนี่ก็ยังกระเตงแล้วก็เวลาขึ้นมาแล้วมันยืนอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมถ้ายืนอย่างเงี้ยเนี่ยมันย่อลงมาเพราะเตรียมทำขึ้นอีกมึงอย่าหลอกตัวเองเขาปล่อยของแล้วเห็นไหมเก็ตไหมเนี่ยดังนั้นไม่ต้องไปสนใจวิธีโง่ๆของเมาไม่ต้องไปเสือกเรียนรู้เลยเรียนรู้แค่ว่าเจ้าเข้าเก็บและสาย VI เข้าเก็บ2คนเนี้ยเขาเก็บช่วงไหนเราเก็บให้ทันเก็บไม่ทันก็ปล่อยแล้วดูกราฟเฉลยไม่ต้องไปเสือกเสียดายกับมันแต่เพราะเสือกเสียดายคันมือต้องเข้าให้ได้แล้วเข้าแล้วเป็นไงแม่งร่วงแล้วก็มาบ่นแล้วก็พอร์ตแดงแต่ละคนเนาะแม่งบ้าไปแล้วตรงไหนรู้ไหมเอาพอร์ตมาให้โชคดูแม่งในพอร์ตนะมี10กว่าตัว15ตัว20ตัวทุกตัวแดงหมดมันเล่นหุ้นเอาอะไรคิดวะเล่นหุ้นเก่งๆกำไรมากๆอ่ะถือ3ตัวไม่เกิน5ตัวพอ ขายตัวนั้นเข้าตัวนี้ขายตัวนั้นเข้าตัวนี้ไม่ใช่แม่งแดงแดงก็ไปซื้อตัวอื่นอีกไอ้อย่างนี้เราเรียกว่าถั่วโง่ๆห้ามถ้าวิธีการถูกจริงนะครับแล้ววิธีคิดของพวกพี่ถูกจริงนะครับมันไม่แดงทุกตัว10กว่าตัวในพอร์ตอย่างนั้นหรอกมันแปลวิธีการที่ผิดก็ยังเสือกยึดติดว่ากูต้องมาซื้อตอนนี้เพราะนักวิเคราะห์บอกเลยนี่ก็โง่อีกแล้วเข้าใจยังดังนั้นอย่าเรียนรู้วิธีโง่ๆของเม่าเพราะวิธีโง่ๆของเม่าไม่ต้องเรียนเข้ามาเล่นปุ๊บก็โง่ทันทีในตลาดหุ้นแต่จงเรียนรู้วิธีที่ยากต่างหากวิธีที่เขาเข้าเก็บแล้วเจ้าเล่นหรือใครเล่นน่ะเขาเก็บช่วงไหนถ้ามันเกินจังหวะที่เข้าเก็บของเจ้าไปแล้วนะครับ เขาไล่ราคาแล้วเราเห็นนะอ่ะเก็บทำยังพอไล่ได้แต่ไล่แล้วปล่อยอ่ะถ้าไม่มีเวลาเฝ้าอย่าเสือกเข้าเลยแล้วดูด้วยเวลาดูกราฟนะดูย้อนหลังไปเพราะอดีตกำหนดปัจจุบันเสมอเช่นวันนี้มันขึ้นมา12 บาทแต่ดูย้อนหลังไป3 เดือน 6 เดือนสิมันขึ้นมาจาก5 บาท5 บาทขึ้นมา12 บาทแล้วคิดว่า12 บาทจะไปต่อเหรอยากแต่ถ้ามันล่วงลงมา8 บาท 7 บาทล่ะแล้วมายืนอยู่ที่7 บาททั้งขึ้นมา5 บาทซื้อที่5 บาทแล้วมายืนที่7 บาทแต่มันขึ้นไป12 บาทแล้วลงมายืนไอ้7 บาทนั่นแหละคือราคากำไรธุรกิจที่แท้จริงเข้าใจยังจริงๆมันแค่ขึ้นแต่เขาสาวว่าถ้าขึ้นนะกูลากคนไปทำกำไรด้วยดีกว่าแล้วสุดท้ายกูค่อยปล่อยลงมาจนอะไรค่าตลาดที่แท้จริงเข้าใจตรงนี้ไหมต้องเข้าใจนะครับผมจริงๆนะครับวิธีการอ่านทุนอ่านเจ้าพี่มันไม่ได้ยากเพราะมันจะมีสัญญาณเตรียมทำสัญญาณเตรียมทำก็คือมีคำว่า buy volume ซ่อนอยู่เข้ามันแน่นแน่นแน่นขึ้นพี่ครับจำไว้นะหลักการของเจ้าเวลาเจ้าเก็บของเจ้าจะเก็บโซนล่างจริงไหมแล้วพี่ลองคิดดูนะราคาหุ้นแม่งนิ่งอย่างนี้มานานแต่มี volume มาตลอดเลยเห็นไหมเจ้านิ่งมานานแต่มี volume มาตลอดเลยพี่ครับพี่รู้ว่าหุ้นไม่มีคนเล่นพี่ก็ไม่เข้าอยู่แล้วจริงไหมความจริงพี่รู้ว่าหุ้นราคามันตกต่ำขนาดนี้แล้วพี่ก็ไม่กล้าซื้ออยู่แล้วจริงไหมแต่มีคนคนเดียวที่กล้าซื้อคนที่เชื่อมั่นตัวเองว่ากูซื้อถูกแต่กูสามารถทำให้มันขึ้นได้คนที่กล้าซื้อคือคนที่เชื่อมั่นตัวเองว่าตัวเองสามารถทำให้ราคาหุ้นขึ้นได้จึงกล้าซื้อหุ้นในโซนล่างที่ไม่มีคนเล่นกันเลยเพราะกูเก็บเพื่อให้คนมาเล่นทีหลังพี่รู้ไหมครับพี่ทุกคนที่เข้ามาในกลุ่มเนี้ยใหม่ๆนะครับพี่พอร์ตแดงกัน 80% โชคเจอคนพอร์ตแดงเนี้ยที่มาปรึกษาโชคนะใช้คำว่า100 กว่าคน100 กว่าเลยนะกว่าเนี่ยอาจจะกว่ากลางๆด้วยโชคไม่ทิ้งนะเรียนศึกษาตามที่โชคสอนหาข้อผิดพลาดเองให้ได้แล้วสุดท้ายมาร่วมกันวิเคราะห์กับโชคในภาษาเดียวกันเคมีเดียวกันเดี๋ยวโชคบอกว่าตัวนี้ปล่อยไปก่อนไหมตัวนี้เก็บไว้ก่อนไหมอะไรต่างเดี๋ยวมาช่วยถอดวิเคราะห์แต่ไม่ใช่แปลว่าให้มาโชคฟันธงโดยที่ตัวเองยังไม่ได้ศึกษาเหี้ยอะไรเลยศึกษาก่อนเรียนรู้ก่อนเพื่อจะได้ย้ำข้อผิดพลาดในความโง่ที่ผ่านมามันเกิดจากอะไรที่เราต้องเติมเต็มและแก้ไขไม่ใช่ โยนแพะมาให้โชคช่วยแก้แต่ตัวเองลอยตัวไม่ศึกษาเหี้ยอะไรเลยอันเนี้ยกูไม่ชอบบอกเลยดังนั้นตั้งใจเรียนกับโชคก่อนเมื่อเรียนกับโชคไปแล้วเคมีตรงกันความเข้าใจได้โชคบอกพี่ครับพี่ผิดพลาดตรงนี้เห็นไหมใช่พี่ต้องแก้ไขนะแต่ตัวเนี้ยผมว่าทิศทางมันไม่ดีละปล่อยไปก่อนอ่ะตัวนี้เก็บไว้เรามาร่วมกันวิเคราะห์อันนี้ไม่ใช่โชคไม่ช่วยโชคช่วยเต็มที่แต่ขอร้องนิดหนึ่งช่วยตัวมึงเองก่อนด้วยคือเติมความรู้ให้ skill และเคมีเป็นภาษาเดียวกับโชคด้วยอะไรที่เข้ามาเรียนใหม่ๆนะครับใครเก่าหรือใหม่ไม่รู้ต้องดูหลักสูตรของโชคตั้งแต่ไลฟ์สดคอร์สปัจจุบันกับตามดูของเก่าทุกคนนะเพราะเนื้อหามันจะส่งเสริมกันมันจะโดดเด่นกันคนละด้านแต่มันจะส่งเสริมกันมันหลักสูตรเดียวก็จริงเพราะโชคไม่ได้สอนซ้ำในประโยคเดิมมันก็จะมี trick ใหม่ๆเข้ามาให้อยู่เสมอดังนั้นต้องตามดูทั้งของเก่าและของใหม่ให้ครบแล้วตามดูไลฟ์สดแล้วก็สรุปแล้วก็ทำการบ้านส่งโชคจะถามหุ้นเอากราฟมาด้วยเอาข้อมูลมาด้วยไม่ใช่ตั้งประเด็นว่าตัวนี้ดีปะเดี๋ยวพัดอุทานอย่างภาษานักคอมเลยมึงถามลอยๆกูไม่ได้เฝ้าหุ้นที่มึงเล่นกันนะกูบอกไว้เลยกูเล่นหุ้นที่กูจะทำกำไรนะกูจะรู้จักหุ้นที่กูทำกำไรแต่หุ้นที่พวกมึงถามว่าเขาเล่นกันจนจะดอยกันอยู่แล้วเข้าใจไหมนะโชคเลยไม่ได้รู้ข้อมูลในเรื่องเกี่ยวกับหุ้นที่พี่เพราะคนคนละกลุ่มกับโชคที่เล่นดังนั้นโชคพยายามจะบอกพี่ว่าพี่ครับเอากราฟมาด้วยถ้าจะถามเอาข้อมูลมาด้วยเอาข้อมูลมาจริงนะเอากราฟมาจริงมายังไงรู้ไหมเอากราฟมา7วัน2อาทิตย์10วัน10แท่งอย่างเงี้ย15แท่งแล้วกูจะเห็น curve มันยังไงวะนึกถึงโชคด้วยเพราะบางครั้งเวลาถามมานะครับอยู่ในรถนั่งรถหรือไปเดินทางไปไหนนะครับมันเห็นกราฟแค่นี้โชคไม่ได้เปิดอะไรต่างๆนะครับแค่ให้ข้อมูลนิดหนึ่งอย่ามักง่ายรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเจ้าเข้าเก็บเราเรียนรู้วิธีการเจ้าเข้าเก็บแล้วนะทรงกราฟขาขึ้นมันถูกกำหนดด้วยอะไรฟังไว้ก่อนนะดูตรงนี้นะครับเจ้าเก็บราคายิ่งลงมาถูกเลยเจ้ายิ่งเก็บจริงๆราคากำลังลงเจ้าไม่ค่อยเก็บหรอกเจ้าจะทุบให้ราคาลงมานิ่งๆก่อนแล้วเก็บไอ้ช่วง sideway ต่างหากที่กำลังอยู่ในแนวล่างนะแนวรับนั่นแหละเจ้าเก็บส่วนใหญ่เจ้าจะเก็บในช่วง sideway เพราะกำลังลงมาเจ้าจะไม่เก็บหรอกครับเพราะกำลังทำลงมาแต่จะทำให้ลงมาสุดๆอันนั้นเจ้าทำเพราะกำลังลงมาถ้าเจ้าเก็บก็แพงขึ้นก็ต้องเสียเวลาตั้งขายจริงไหมนะเจ้าจะทำมาให้ลงมานิ่งๆแล้วมายืน sideway sideway ก็แปลว่าการวางกรอบหรือการย่ำราคานานๆค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆคำว่า sideway ในแนวล่างเนี่ยแหละมันแปลว่าเจ้ากำลังทำเก็บสัญญาณอีกอันหนึ่งคือหุ้นลงมาแล้วอยู่ sideway แล้วมีกรอบให้เล่นอยู่แคบๆ 3-4 ช่องอันนี้แหละเจ้ากำลังจะเก็บเพื่อสะสมแล้วทำขึ้นเข้าใจยังแต่หุ้นกำลังลงนะครับเจ้ายังไม่เก็บหรอกเจ้าจะต้องให้มันนิ่งก่อนเพราะระหว่างกำลังลงแล้วไปฝืนเก็บเข้าใจไหมราคามันก็แพงอยู่ดีเพราะมันยังลงต่ำอีกจริงไหมเจ้าจะต้องทำให้ลงมา sideway ถึงบอกไง